ฮึบ 20,000 เน้นๆ อย่างต่ำ ไม่ไหวว่ะยังไม่มาดิ สัก 3,000 ดิที่จะเอากล่องนี้ เชี่ยมันร้อนเลยว่ะ มาดิ แม่งเอ้ยทำของเขาพัง ก็ไม่พังหรอกแต่แม่งยังไม่ไอเหลี่ยม ไม่ไหวว่ะมาไอดีตัวเองดิ มันไม่ใช่ละ ระเบิดพลังละ ระเบิดพลังไอดีตัวเอง สักหน่อยสักหน่อย วันสุดท้ายละกิจกรรมไปให้สุด อย่าเรียกว่าร้อนเขาเรียกว่า timing มันกำลังดี มา แล้วเดี๋ยวจะหาว่าเติมไม่จริง เติมแล้วกูเติมแล้ว มานี่วัดเลยนี่คือช็อตวัดเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราก็คืออันนี้ไม่ได้ปกติปะ มา ไม่มันไม่ถึงไอคอนหรอกผมว่า แต่ผมแค่นี้กูเอาแค่นี้พอ <coughs> สรุปแม่งได้ไอคอนใบหนึ่งกูลั่นเลยนะ
Nope.
หน้าคู่เรวานสักตัวไม่แพงมาก เอาเป็น ใครดีวะ คือมันก็จะเป็นพวก CR7 R9 นั่นแหละครับ ปีฮอตแล้วแต่งบถ้ามีงบนิดหน่อยก็ PLH ไปเลยบวกหนึ่งคือผมว่ามันไม่น่าถึงอะ ไอคอนอะเวล5มันยากมาก เหรียญเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น โอ้ดวงไม่ดีเฮ้ยอีกอันเดียวแม่งไม่ให้ เฮ้ย3ว่ะ เฮ้ยนี่มันเล่นลิ้นละ แม่งจะให้กูเติมต่อแน่นอนเดี๋ยวเอ้ยมัน4แล้ว มันให้กูเติมต่อแน่นอนเดี๋ยวมันจะเหลือติ่งๆไว้แบบเติมอีกสัก1,000อะไรเงี้ยชัวร์ เล่นลิ้นเล่นลิ้น แม่งเล่นลิ้นแล้วโอ้ย ไปเวล5เลยไปนะจริงอ่ะ โธ่เฮ้ย เหี้ยวนะ สิ่งที่กูเปิดเมื่อกี้คือที่อะไรกูมาเปิดดิตัวเอง อะไรวะน่ะขึ้นเวล5แล้วครับเหลืออีก400ล่อกูแล้วสรุปอีก400เหรียญแม่งไม่ได้ครับไม่ถึง
ปัง
มีลุ้นมีลุ้นแต่ว่าเดี๋ยวเชื่อไหม กดแม่งหมดเนี่ยแม่งจะเหลืออีก 2-3 ช่องให้กูแน่จริงก็ครบเลยดิวะ เอามาไหนๆมันก็มาให้ละ สุดแค่นี้กูผมว่าแม่งสุดแค่นี้แหละ นี่เฮ้ย เฮ้ยเหรียญมันบั๊กเว้ยกิจกรรมจะปิดแล้วเหรียญมันบั๊กเว้ยเหรียญมันบั๊ก เหรียญมันบั๊ก บั๊กอะไรสัตว์บั๊ก เอามา เร่งเครื่องแล้วตอนนี้ บั๊กหน่อย บั๊กหน่อยบั๊กหน่อยเอามา บั๊กอีก เอ้า มาหน่อย เดี๋ยวยูเซบอก5เก่งอยู่ครับเก่งครับแป๊บนึงกำลัง เน้นอยู่นี่คือเน้นสุดๆเอามา ดิครับโอ้โห อีกสองแค่300เหรียญนี่อีก2เหรียญไม่ได้มันเกินไปว่ะ กูกดทีละ100เลย2รอบสุดท้ายอ่ะ2เหรียญเองโถ ไม่รอดมือผมหรอกบักหน่อย ออกหน่อย ออกหน่อย ได้ อีกเหรียญเดียว ไอ้ไง มา เอาดิได้ไอคอนเฉยเลยเย้ย 3,000 นี่ ช็อกเลยอะจะได้เฉย ไอ้เหี้ยเอามากด200สักทีนึงกูไม่มีอะไรเสียแล้ว200เลย เปิดหัวด้วย200เราไม่เติมแล้วจบปิดกิจกรรมอย่างสวยงาม ปัง ไปอย่าง10เหรียญ 2,000 M 2,600 โอ้โห 2,600 บวกอีก 2,200 4,000 โอ้โหสบาย 5,000 M มาตอนเนี้ย เชี่ยพันเดียวกดไปอ๋อไม่ใช่กดไป 2,200 เหรียญตีเป็น 2,000 โอเค10เหรียญโอเคสวยๆ พวกคินแม่งขึ้นเลยว่ะพวกคินแม่งขึ้นเลยว่ะ สรุปแม่งพากูไปเวล5อีกอย่างรวดเร็ว นะปั๊บปั๊บปั๊บ แน่จริงขึ้นเวล5เด้ปึ๊บ โอ้โหไม่เติมแล้วไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว <laughs> เดี๋ยวดูเงินในเกมก่อน 3,000 เรา ตอนแรกมี 16,000 ตีไป 16,000 เมื่อกี้มี 16,000 โอ้โห ช็อตนี้คือช็อตกอบโกยว่ะกิจกรรมจะปิด16,000กลายเป็น 29,000 บวกมาอีก 13,000 3,000 บาทได้มา 13,000 M 3,000 บาทได้มา 13,000 M ยังไม่รวมการ์ดไอคอนยังไม่รวมไอ้กล่องไอ้นี่โอ้โห บอกเลยว่า สบายมือว่ะ เปิดก่อนเลย ผมขอท้า COC มาอีกรอบดิปึ๊บ COC มาดิ อ้าว นี่คือรู้ใจ ได้ดิครับ ได้ดิครับที่เกินไปละเวล3-4ทีเดียวอยู่ไอ้เชี่ยแม่งดวงดีตอนกดขึ้นเวลเนี่ยท้าปุ๊บคือมา เจอกู เจอกันเจอกัน ขอไอดีเข้าขับเฮ้ย มันยังไม่ได้ตอนนี้ <laughs> ต้องรอก่อน เปลี่ยนชื่อไม่ได้อะ ลงแข่งไปละ สมัครไงพี่ถ้าเองเป็น sub เองก็ทักไปสมัครในกลุ่มได้เลยในเพจทีมอ่ะที่พี่ปักหมุดไว้อ่ะถ้าเองเป็นสมาชิก support อยู่แล้วอ่ะ ทักไปได้เลย สเปนอีกเหรอ โอ้นึกว่าเบลเฮียเบอร์11โอ้โหผมแอบ อีวาลาคิติชของ 1000M ได้อยู่ที่ถ้าเป็นเบลนะมึง 20,000 กูคุ้มสุดๆ 3,000 เหลืออะไรแล้ววะหมดแล้วมะต่อไปไอคอนแล้วปะ บอกเลยว่า COC เนี่ย สำคัญกว่าไอคอนอีกสำหรับผมอะ เพราะว่าวันนี้ ไอเหลี่ยมกับผมมันต้องได้รู้แล้วรู้รอดกันไอเหลี่ยม นี่มีในตลาดด้วยน้องอิงสรุปน้องอิงขายปะเนี่ย ซื้อมาบวก9ไปครับ มา ไอคอนก่อน COC มันคือของเด็ดเก็บไว้ก่อน ไอคอนนี่ไม่ได้ลุกไม่หวังอะไรขนาดนั้น COC นี่คือต้องวัดกันหน่อยวะ หรือมันจะมีตัวที่ถูกกว่าไอเหลี่ยมอีกก็ ออกมา ให้มันพังกันไป ตอนนี้มีประมาณ10 คนแล้วที่เข้ามาในคลับแบบว่าอยากเปลี่ยนชื่อเป็น TDK ข้างหน้า นี่มีอะไรก็คุยได้เพราะว่านักแข่งอะไรก็อยู่ในกลุ่มนี้ ในกลุ่มเดียวกันพี่ก็อยู่อันนี้คือคลับใช้แข่งใช่คลับใช้แข่งเลยลงแข่งก็ใช้ชื่อนี้แหละ แต่ไม่ใช่ไม่พี่ไม่ได้ใช้นะพี่ก็เฟซแคมเหมือนเดิมแต่พี่สร้างไว้ให้น้องๆเฉยๆ ฮึบ 20,000 เน้นๆอย่างต่ำ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
แม่งเบอร์10มาตอนแรกกูก็ลุ้นไปเถอะเบอร์10เยอะแยะเทพๆโอวงโอเว่นเชียก็ได้ มึงอะไรเนี่ย ศูนย์มันหายไปตัวนึงเนี่ย ศูนย์หายไปตัวเดียวเอง มันคลาดเคลื่อนไปนิดนึง ถูกกว่าไอเหลี่ยมอีกบอกแล้วผมถึงบอกว่าไอคอนเนี่ย เราไม่หวัง มันสู้ไอเหลี่ยมไม่ได้หรอกเดี๋ยวไอเหลี่ยมเนี่ยเจอกันไหนวะบวก8มาบวก8ไหนกาก้าเบาเบาได้เบา นี่คือของจริง ไม่คัดด้วยไอเหลี่ยมอยู่ไหมมันอยู่ปะวะมันต้องอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกตัวหนึ่งกัน ออกไป มึงต้องอยู่ อยู่แล้วใช่ไหมอยู่แล้วใช่ไหมได้ ขอมองหน้าขอจ้องตาหน่อยวัดได้วัดอยู่ไหนอยู่ไหน ไอเหลี่ยมไอเหลี่ยมกูแค้นมากเลยอ่ะนี่ เจ้า
And his name is John C.
เฮ้ย ที่20,000เลยเหรอ แฮร์รี่แม็กควายว่ะเอาดินี่อย่างแน่น <laughs> ไอเหลี่ยมเก่งเหรอครับเก่งก็แย่แล้วแค้นมาเฉยๆนี่ไงถือว่าผมเอาชนะไอเหลี่ยมได้ว่ะด้วย แฮร์รี่แม็กควาย โนหนึ่งกองหลังชี้ขายออกวะ ของจริง เจ้า20,000เลยเหรอตอนนั้นผมอ่ะเห็นไปอังกฤษผมก็ ดีใจเล็กๆแล้วเอาเป็นไอ้แม็กควาย20,000เลยวะ มีคนตั้งรับ18,000ในตลาดเอ้ยของดีๆเชี่ยเปิดได้เฉยหู ยังแข็งแต่ว่ามันวิ่งช้าหน่อยนะเพื่อนนะ เฮ้ยตั้งต่ำสุดไว้ได้นี่เราตั้งสูงสุดไว้ก่อนเขาเรียกว่า ชั้นเชิง เดี๋ยวมีคนซื้อครับฟูแมนยู